สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมนะครับผม ทางช่องคิมเจริญยนต์นะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกะมีรถ หกล้อนะครับผม เขาไม่มานำเสนอนะครับผม สำหรับหกล้อคันนี้ ก็เป็น NKR นะครับผม NKR หนึ่งร้อยสามสิบแรง ปีสี่เก้านะครับเป็นตาเพชร นะครับเป็นตาเพชร เป็นหัวขาวนะครับ ซึ่งเป็นรถ ที่ ค่อนข้างที่จะ หาเขามายากนะครับผมรถตัวนี้ เป็นร้อยสามสิบ เครื่อง ซี เอช จี นะครับ ร้อยสามสิบแรงเทอร์โบปั๊มสาย นะครับ ได้มา สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ได้มา มาถึงบ้านเรียบร้อยฝนกระตกนะครับ ตก กะสิท้าย สภาพโดยรวมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นสภาพโดยรวมเลย ที่เอารถเข้ามายังบ่ทันได้เก็บงานนะครับผม สำหรับรถคันนี้ นี่นะครับเป็น กระบะนะครับผมกระบะตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่เมตรสามสิบนะครับความกว้างน่าจะอยู่ประมาณเมตรเก้าสิบนะครับสำหรับรถตัวนี้ผมกะ ยังบ่ทันได้วัดอิหยังกระบะดีนะครับ ไปเบิ่งมา ซื้อเขามานะครับขับมาถึงบ้าน เอาเบิ่งส่วนของกระบะก่อนนะครับผม แผงคงแผงขางอิหยังกะ โอเคสวยงามนะครับผม เอาเบิ่งพื้น นี่นะครับ พื้นนี้ ไม่เต็มนะครับผม บ่มีแตกหักนะครับ ผมไปเบิ่งกันหนีบ่ออกนะครับผม หนีบ่ออกก็ได้ซื้อเขามา ไปนะครับ ถ้าให้พี่น้อง มาเลือก ไปใส่งานนะครับ ส่วน ตรงไม้ยังกะ อยู่ครบนะครับบ่มีหักบ่มีผุนะครับ ขัดซี่สวยนะครับ ขัดซี่สวยงาม นี่ มึง คัสซี่นะครับ ยางอะไรบ่มีนะครับผมสิบอกก่อน เพิ่งซื้อเข้ามานะครับผม ยางอะไรยังก็บ่มียางหลังกะ ค่อนข้างที่จะหมดดอกแล้วนะครับผมหมดดอก ยาง หลังนะครับ ดอกบ่มีครับดอกเหลือหน่อยแล้วนะครับผมเป็นยางขนาดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ใส่เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์แล้วนะครับ รถตัวนี้นี่น่าจะเป็น คันเดิมๆของเขาน่าจะเป็นเจ็ดร้อยนะครับ แค่นี้เปลี่ยนเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ ได้มาจาก ขอนแก่นนะครับผมอำเภอกระนวน เป็นรถที่เพิ่นบิว เจ้าของเดิมเพิ่นเฮ็ดสี เฮ็ดกระบะไม่หมดนะครับผม ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม เจ้าของเดิมเพิ่นกะ เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนเป็นไม้ เป็นตรงที่มันผุมันหักเอียงออกนะครับ จากหลังฟังนี่ก็ พ่อพันกันนะครับผม บ่ถือกับว่าดอกเต็มนะครับแต่ก็ พอใส่ได้ไปก่อนนะครับผม คัสซี่ เรียงคัสซี่นี่ รับประกันได้นะครับว่ามีผุมีหัก นะครับ สำหรับคัสซี่แต่เรื่องยางก็อาจสิมีโลนแน่นะครับผมยางหลังโลนนะครับ แต่ยางหนาเต็มทั้งคู่นะครับยางหนานี่ เต็ม เต็มทั้งคู่นะครับ ดอกเต็มนะครับผม ขนาดยางก็เต็มนะครับเป็นยางบิดโตนนะครับ บิดโตน เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับผม ยางบิดโตน สีสันนี่คือว่า เจ้าของเก่าเพิ่น เฮ็ดมานะครับผม เฮ็ดกับแบบ ยังบางๆอยู่นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นก็ รถนั่นเป็นรถหกล้อขนาดเล็กนะครับเพิ่นกะ ได้ออกรถช่วงยาวมานะครับช่วงหกเมตรหามากะ คันนี้ก็บ่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับผม นี่ หัวสวยนะครับผม เอาสีผ้ามาเบิ่งตำนี้อันดับแรกนะครับผม ตำนี้อันดับแรกนี่คือกระจกเลยนะครับผม กระจกจะมีห้อยแตกร้าวนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งดีๆนะครับผม เบิ่งเพิ่นๆอาจสิบ่รู้จักนะครับ แต่อันนี้ผมผมบอกเลยนะครับ ตำนี้นี่คือกระจกหน้านะครับ ซึ่งผมก็จะ ได้ ทำการเปลี่ยน ให้พี่น้องนะครับ ทำการเปลี่ยนให้ไหม แต่ด้านหน้าอย่างนี้เดิมหมดนะครับผม รถจะมีห้อยกระแทก กระแทก มุมนี้นะครับผมมุมขวา กระแทกมา บ่หลายนะครับผม นี่ก็จะมีห้อย มีห้อยอาจจะมองมุมนี้นะครับผม ประมาณมุมนี้นะครับที่เก็บ งานมา ส่วนนี้ก็ยังบางอยู่นะครับผม คือ บอกพี่น้องนะครับผม ว่า รถ มีตำหนิหมองไหนก็สิบอกกันแต่ว่า ประตู สนิทดีนะครับผม ซึ่งบ่ได้ แห้งเอียงนะครับผม อาจจะการเป็นการ ไปเบียด หรือเขาถอยมาเบียดนะครับตรงนี้ นิดนึงนะครับนิดนึง ซึ่งผมกับเบิ้ง มาเป็นบีให้พี่น้อง เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับตัวนี้ก็คือบอกกันก่อนนะครับนี่อาจจะเป็นมุมนี้นะครับ ห้อยเห็ดมาแค่นั้น แค่นั้นนะครับผม ประตูอะ นี่นะครับปิดสนิท พาชม ทางทางในนะครับผม แผงประตูกะอยู่ครบนะครับผม แต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเป็นธรรมดาของเขานะครับที่สีเขาจะซีดนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับ นี่ กระจกอะยังเป็นเดิมอยู่นะครับนี่มีฟิล์มมียังอยู่ คือเก่านะครับผม นี่ ซึ่งได้มา มือนี้ยังขั้นได้ล่างทำความสะอาด อีหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือทายให้กันเบิ้งเลยนะครับ แผ่นพื้นนะครับผม นี่ เดี๋ยวก็ บ่โผนะครับเดี๋ยวก็ผมสิ ลื้อล้างทำความสะอาดให้นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ไหมนะครับนี่นี่ ขามันขาดนะครับตัวนี้ มันขาดออกไปนะครับ โอ้มีเห็นเงินนะครับผม หรือล่างมองนี้ยามใดนี่เงินนี่หลายครับ นี่นะครับผม สำหรับรถตัวนี้นะครับ เบาะนะครับ เบาะมีขาดนะครับ ตัวนี้ก็สิเก็บงานให้นะครับ สำหรับรถ อันนี้ เบาะยังเป็นเบาะเดิมนะครับลายเดิมโรงโรงงานเลย ฝั่งนั้นก็ ซีดคือกันนะครับแผงประตูรุ่นนี้ซีดทุกคันนะครับตามที่ซื้อมา เป็นรุ่นที่ใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่า แผงตัวนี้ซีดเร็วนะครับ บ่คือตั้ง ปีสี่เจ็ดนะครับปีสี่เจ็ด ปีสี่หกสี่เจ็ดนะครับ เอาพาพี่น้องขอเบิ่ง ด้านบนนะครับผม ด้านบนนี่นะครับผม สำหรับ ไม้นะครับผม ไม้ความเร็วใส่ได้ปกติ เกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมัน เกียร์วัดรอบใส่ได้นะครับ สำหรับรถตัวนี้นี่ ไมล์อยู่ที่สามแสนนะครับผม สามแสนโลนะครับผมเดี๋ยวปิดเลยก่อนโอ้โห ตัวนี้จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเป็น มีไมล์วัดรอบนะครับ มีไมล์วัดรอบเครื่อง นะครับ เป็นตัวไม้ขึ้นมา มีไม้วัดรอบเครื่อง นะครับ นี่แต่กระดังนะครับผม เพดานสวยนะครับรถตัวนี้เพดานสวย นะครับ เพดานสวย ด้านในก็มีวิทยุแต่ก็น่าจะใส่บ่ได้นะครับมีแอร์ มีแอร์ก็จะ มีพัดลมมีหยังลมออกนะครับแต่ว่าแอร์บ่เย็นนะครับ ซึ่งผมก็สิได้ทำการเก็บงาน นะครับบอกพี่น้องก่อน นะครับเป็นรถห้างแท้นะครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นรถห้างแท้ นี่กระจกหน้านะครับนี่นี่นี่ที่เห็นเลยห้อยเหล่า นะครับ ซึ่งผมก็สิเปลี่ยน ให้นะครับผม กระจกหน้าให้นะครับนี่ นี่ nkr นะครับผม เดิมแห้งนะครับรถคันนี้ แผ่นพื้นนี้ยังก็อยู่ครบนะครับเดี๋ยวก็สิได้ค่อยเก็บงานทำความสะอาดไปนะครับผม สำหรับรถคันนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เปลี่ยนกระจกหน้าให้นะครับผมกับทำระบบ แอร์นะครับผมแอร์ แอร์ ช่วงบนนี่อยู่ครบนะครับผมมีพัดลมมีหยังให้นะครับ แต่ว่าข้างล่างอาจจะ ได้เบิ่งคอมนะเช็คคอมเช็ค ไอ้แผง ออยไอ้ แผงไอ้ คอมนะครับผม เขาเอ่นว่าไอ้ ค่อยค่อยห่อนนะครับค่อยห่อนข้างล่าง บ่มีนะครับ เอาเดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผม นี่นะครับผม สตาร์ท ดับสตาร์ท นะครับ นี่นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับผม มันจะมีวัดรอบนะครับรถตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม รถคันนี้เป็นรถที่ จอดบ่ได้ใช้งานมา ประมาณสามปีนะครับผม แต่ว่าเจ้าของมัน ต่อภาษีทุกปีนะครับภาษีบ่ขาดนะครับ ภาษีขาดเดือนกันยานะครับ นี่เบิ่งฟังนี่นะครับ นี่ครับ รถตัวนี้จะงอกนะครับ บ่รู้ว่าเป็นหยังคือกันนะครับผม แผงประตูของเขา เดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ภาษีนะครับ ที่ติดหน้ารถไว้ก็อยู่ที่หกสามแต่ว่า แผ่นเนี่ย หกหกกันยาอยู่กับเหล่มนะครับคือว่ารถจอด รถจอดบ่ได้ใส่งานมานะครับ แต่ว่าภาษีบ่ขาดนะครับภาษี เพิ่นต่อไว้สุปีนะครับ แค่ว่าบ่ได้ติดไว้หน้ารถซื่อๆนะครับ แค่ว่าบ่ได้ติดไว้หน้ารถ นี่ ปิดง่ายสนิทนะครับรถ เดี๋ยวผมจะยกหัว นะครับผมยกหัว พี่น้องชุ่มเครื่องครับ โอ้ นี่นะครับ เป็นรถที่จอดไม่ได้ใส่งานนี่นะครับ มีหลักฐานนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ เบิ้งเนี่ยเลยนะครับผม น้ำบ่ดันนะครับผม เช่นเคยนะครับผม ไม่วัดตรงนี้นะครับ ขาวจั๊วะ นะครับ บ่มีไอบ่มีพ่นนะครับ นี่ เครื่องยนต์ แห้งๆเลยนะครับผม เครื่องยนต์แห้ง เป็นรถที่จอดไม่ได้ใส่งานมากนะครับผม เก่าเก็บก็ว่าได้นะครับ นี่ <laughs> ผมไม่ได้เห็นอหย่างเลยนะครับ ซึ่งได้มา ได้มาถึงบ้านประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามบนหัวกระเซ้าตกผมก็มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลย นะครับ พื้นหัวเก๋งเอียงกับบ่มีผุนะครับ นะนี่อาจจะมีขาดแน่กันก็มอนนะครับ นะ อืม พาพี่น้องมาเบิ่งควันนะครับ ควันปลายทอ นี่หอมๆเลยนะครับผม บ่มีควันขาวควันดำ เอียงครับทั้งสิ้นนะครับ นี่ เครื่องแห้งกิ๊กนะครับ ส่วนระบบแอร์นี่ นี่ครับ มีสายตัวนี้ขาดไปนะครับครับค่อยห่อนบ่มีนะครับ เบิ่งครับ เป็นรถที่จอดไม่ได้ใส่งานมา สองปีสามปีนะครับ แต่เบิ่งกับสตาร์ทอุ่นเครื่อง ครับ พ่อได้ รักษา เขาไว้นะครับ ที่นี่เพิ่นซื้อรถช่วงยาวมานะครับเพิ่นกะ บ่มีความจำเป็นที่ที่สิใส่นะครับ เพิ่นก็ขายเบิ่งยางหน้านะครับ ยางหน้าดอกเต็มนะครับ สองฝั่ง ยางหลังอาจสิมีโลนนะครับอาจสิมีโลน นะครับ ซึ่งตามสภาพนี่ผมขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นนะครับ อาจสิ เฮ็ดระบบแอร์ให้เย็นเปลี่ยนกระจกหน้าเราอาจติดฟิล์มให้นะครับ แค่นี้รถมันก็สมบูรณ์แล้วนะครับ อาจจะมียางหลังนะครับตั้งคุยกันนะครับผม ซึ่งผมตั้งราคาไว้อยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ครับ บ่มีแม้กระทั่งควันนะครับผม ไม่มีแม้กระทั่งควันขาวควันดำนะครับ ให้ คือ ทายให้กันเบิ่งไปก่อนเลยนะครับผมว่ารถมาแบบนี้นะครับผม ซึ่งรถมือสองการที่ เฮาสิ ซื้อเขามานี่สิให้พร้อมหมดทุกอย่างก็เป็นไปบ่ได้นะครับผม นี่ จังคอมแอร์นี่ ตัวนี้สายตัวนี้ก็บ่มีนะครับ แผงคอยล์ร้อนก็บ่มี ซึ่งผมก็สิได้ทำการ จัดทำให้ใหม่นะครับไล่ระบบให้ใหม่ เพื่ออาจสิได้เปลี่ยนฮอตคอมนะครับตัวนี้ แต่โดยรวมของเขาก็ ถือว่า โอเคนะครับผมเครื่อง นะครับกัดซี่นะครับกับบงกระบะ เป็นลูกค้า เป็นลูกค้าที่ ทำสีมาใหม่บิว สีกับบงกระบะใหม่นะครับ จอดไว้นะครับมันก็ส้ม เพิ่นกะ ทำการบิวใหม่แล้วก็จอดไว้นะครับ ซึ่งบ่ได้ทำการใส่งานอิหยังนะครับ สติกเกอร์นี่ยังเดิมนะครับนี่ แต่ว่าสีนี่ สีนี่บิวใหม่นะครับผมบิวใหม่ ซึ่งผมเบิ่งแล้วก็หนีบ่ออกนะครับขันรถตัวนี้เครื่องนี่นี่ เป็นที่ ที่ผมมักนะครับ เครื่อง สี่ เอช จี หนึ่ง นะครับ สี่ เอช จี หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบแรงเทอร์โบเนี่ยครับ อย่างอื่นก็คอยเฮ็ดไปนะครับ <coughs> ก็คอย เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เป็นรถได้มาจากอำเภอกระนวนนะครับผม อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เออเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสำหรับเลี้ยงแหนบ แหนบเพิ่นเสริมมาให้แล้วนะครับผมนี่ เสริมมาให้เรียบร้อยแล้ว สองตัว แต่แหนบหลังนี่ รู้สึกว่าสิเสริมมาหลายนะครับ แหนบใหญ่สองตัว ซึ่งผมถามเพิ่นว่าคือใส่หนักขนาดนั้นแล้ว ขนาด ต้องเสริมแหนบขนาดนี้เลยบอกครับเพิ่นว่า ลูกน้องบอกให้เสริมนะครับ เพิ่นก็ไปเสริม นะครับเสริมมากก็ บ่ค่อยได้เรียน อีหยังมากมายนะครับรถคันนี้ นี่นะครับ นี่ก็ถ่ายทำอยู่ในวัดนะครับ คงสิบ่กล้าตั๋วพี่น้องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ มาเบิ่ง เลือกเบิ่งตัดสินใจเอานะครับผม เดี๋ยวผมเสียวหัวลงแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมกับสีล่างทำความสะอาด เช็คนะครับ นี่ครับตำหนิหมองใดผมบอกหมดนะครับ ฟังนี่ก็ ถือว่า บ่มีปัญหาอิหยังนะครับ ไฟนงไฟหน้านะครับ ข้างหน้าเดิมนะครับนี่ ห้อยเดิม นะครับมีกระจกนะครับแค่นั้น นะครับ สำหรับรถก็อยู่ที่มหาสารคามนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ไปมาบ่ถือก็โทรมาถามได้นะครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ